เห็นผลงานในวงการแบบรัวๆเลยนะครับสำหรับน้องนิว ฐิติภูมิ เรียกได้ว่าแฟนคลับนี่หายคิดถึงกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมีอะไรบ้างล่ะมีซีรีส์มีพระเอก MV มีงานออนไลน์ มีถ่ายแบบต่างๆ งานแน่นซะขนาดนี้ หลายคนก็เลยลุ้นว่าจะมีงานคู่กับเต ตะวันหรือเปล่า โดยนิวเองก็เผยนะครับบอกช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกับพี่เตสักเท่าไหร่ เจอกันล่าสุดก็งานเปิดตัวช่อง แต่ทุกครั้งที่เจอกันก็เฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิมตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างมีงานเป็นของตัวเอง ส่วนงานคู่เนี่ยก็คืองานแฟนมิทติ้งช่วงเดือน มกราคมปี 2565 ตอนนี้กำลังฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เลยนะครับ
พี่เตเหรอพี่เตตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรก็
แล้วก็พยายามหาเวลาซ้อมที่มันตรงกันอยู่ครับ
ปกติทั่วไปนะเขาก็เด๋ อของเขาเมื่อวันก็คนก่อนเพิ่งเจอ วันที่1ครับเปิดช่องก็เฮฮากันเหมือนเดิมครับผมก็เป็นแก๊งเขาเรียกตอนนี้กลายเป็นแก๊งแก่ละไอ้พวก เริ่ม <laughs> อายุเริ่มเลข3แล้วไงเริ่มเป็นแก๊งแก่แล้ว ใช่ไอ้ออฟอะไรเงี้ยออฟกันเงี้ยก็เป็นเริ่มเป็นแก๊งแก่ก็เหมือนยางานมันก็ แยกกันแต่ว่าก็มีงานที่แบบทำด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับรอคอยครับเพราะว่ามีมกรานี้คิดว่านะครับจะมี Polca The Journey ที่แบบเป็นแบบคอนเสิร์ต fan meet ของเตนิวเป็น fan meet แบบเจอตัวเลยครับจริงมันเลื่อนมา4ครั้งละ4ครั้งใน2ปีพิเศษแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเลื่อนมา4ครั้ง4ครั้งนะครับเปลี่ยนโชว์ตลอดเลยซ้อมรวมก็หาคิวมารวมกันก็เหมือนแบบ ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเย็นมากหรือไม่ก็แบบบ่ายมากอะไรเงี้ย ก็ต้องหาเวลากันก็แบบถ่ายก่อนเที่ยงแล้วก็แบบเย็นมานี่เย็นมาซ้อมกันอะไรเงี้ยก็เหนื่อยหน่อยแล้วก็อ่ะเอา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ